สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนแล้วนะรอบวันนะครับ เหตุวุ่นวายนะครับหลังคู่มวยเอกศึกจิตรเมืองนนท์เมื่อ1 กุมภาพันธ์นะครับ ศึกจิตรเมืองนนท์ประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2559นะครับณสนามมวยราชดำเนิน เกิดเหตุวุ่นวายมวยคู่เอกกรรมการตัดสินป้อมเพชรสิงห์บ้านสร้างชนะคะแนน ยอดบัวแดง ดาบป้อมมหาชัยแบบค้านสายตา คนเลยกูขึ้นไปประท้วงเต็มเวที สรุปนะครับยกเลิกผลการแข่งขันนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปในเหตุการณ์กันนะครับ นี่ครับคือคลิปในเหตุการณ์ครับ ที่สนามมวย ราชดำเนินนะครับ ผู้ชมครับขึ้นไปประท้วงบนเวทีนะครับ ไม่พอใจในการตัดสินใจของคณะกรรมการนะครับของมวยคู่เอกคู่นี้นะครับ เราไปดูกันครับ